สวัสดีครับ บ่าวภูไทนาคูสิพามาเบิ่งแปลงผักเด้อครับ ไปเบิ่งกันเลย อันนี้เป็น EP แรกนะครับ กะสิแบ่งเป็นซอยๆ นะครับ เพราะว่าผักที่นี้อลังการอีหลีครับ มีหลายอย่าง เป็นแบบงานโครงการเขาสนับสนุนหื้อนะครับ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มีหลายๆ ที่นะครับ ที่เพิ่นสนับสนุนด้านอุปกรณ์ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านหนองคำน้อยนะครับ
อำเภอยางตลาด จังหวัด Kalasin
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแปลงใหญ่นะครับ เป็นการร่วมกันของชาวบ้านนะครับ เป็นของชาวบ้าน เพิ่นกะเฮ็ดมาก แล้วก็ร่วมกลุ่มเดียวนะครับ ปลูกผัก ก็มีหลายอย่างครับ มีไฮโดรโปนิก ก็มีผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็มีผักปลอดสาร มีหลายอย่างนะครับ ก็มีโรงเรือนเพิ่นสนับสนุน แล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็มีเจ้าหน้าที่เฮามามีความรู้ อันนี้จะเป็นโรงอนุบาลเนาะครับ ต้นกล้าเพิ่นก็เมื่อเฮอมันแข็งแรงแล้วก็เพิ่นก็เอาออกมาลานเอาท์ดอร์นะครับ ก็มีความอลังการหลายแฮงครับ อันนี้ก็มาเบิ่งงานเนาะครับเนาะ สวยงามครับ ผักเพิ่นก็คักแท้ใดครับ กะเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นหลายๆ คลิปนะครับ เพราะว่าผักเพิ่นงามหลาย หลายบริเวณ เฮาก็จะนำเสนอหลายๆ รูปแบบนะครับ ถ้าเฮาตัดเป็นคลิปเดียวมันอาจจะยาวเกินไป เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของหมู่บ้านของสมาชิกนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็เฮ็ดผักมีความแตกต่างเดียวเนาะครับเนาะ ก็ร่วมกลุ่มแล้วก็สิมีตลาดเข้ามารองรับ เขาจะได้ผักหยังกะซี้เอาเลยเนาะครับเนาะ จะได้หยังกะ อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะครับ มีคะน้า มีหอม มีมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว มีเกือบทุกอย่างครับ มีสลัด น่าเบิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ